สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับลาว วี ไอ พี นี้ก็จะ มีทุกวันทุกวันนะครับออกเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าวันนี้มีอะไรมาเมื่อวานนี้เข้าไหมลาว วี ไอ พี ไม่เข้านะหลุดนะหลุดเมื่อวานนี้หลุด สองวันก่อนนั้นเข้าอยู่วันนี้ก็คงจะเข้าละประมาณนี้นะครับก็สู้ๆนะครับ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับลาว วี ไอ พี นะครับเลขจากประเทศลาวนะครับมีทุกวันทุกวันนะครับออกเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับเด่นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะอ่าเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินตามนี้นะครับชุดวินนะ อืมวิน หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับวินกันนะครับอ่า ก็มาชมใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเด่นนะครับเด่นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้าขอเลือกตรงนี้นะเลือกตรงนี้นะครับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เจ็ดเด่นสุดนะทางนี้นะทางท้ายนะส่วนทางหัวนี่จะรูด รูดก็รูดที่ศูนย์นะครับลองหนึ่งนะส่วนใครชอบสองก็จัดไปนะครับตามนี้ส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับ ลาว วี ไอ พี นะครับตามนี้เลยครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ จดเอาทุกตัว capture หน้าจอไว้ใครดูไม่ทันแปะวิดีโอพักไว้ก่อนแล้วก็จดเอานะครับใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียวนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้มาสายมาสายมากๆเลยวันนี้คอมพิวเตอร์เสียไปซ่อมเพิ่งจะกลับมานะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ